สบายดีสบายดีทุจ้าก็ลูกล่ะทุจ้า น้ำพิงสบายดีนะลูก โดยโดยโอ้ยอยากเห็นหน้าเจ้าของโดยสบายดีเด้อสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้กับพ่อพบพ่อกับแม่น้องน้ำพิงโดยโดยลูกละอย่างมาขึ้นน้ำเลย เฮ้ยอ่ะมามามา เฮ้ยเฮ้ยมานี่เฮ้ย โอ้ ปาตูหาสิอาบน้ำแล้วสองคนแม่ลูกโดยดู หนึ่งใช่ อ่ะอีหล่ะทูจาก่อนทูจาปลาลุงก่อนเถอะไว้ได้แม่เช้าหายด้วย เอา เบาเลยบาทนี่ป้าป้าวันนี้พ่อแม่พี่น้องจะเพิ่นเป็นอย่างอย่างงอแงบ่นี่ เลยสิพาเพิ่นเลาะเบิ่งเฮือนซานเนาะหน้าเฮือนหน้าซานพ่อแม่พี่น้องเลย โดย งอแงเลยน้องน้องพิงมานี่ ลูกบ่เฮือนเกาะอันนี้แม่นี่ อืม ฝนก็ตกเบิดมื้อมานี่ เลยว่าอยากพาเพิ่นออกไปนอกบ้านอยู่ในบ้านอยู่นี่ หัวรักแม่ค่ะหัวยอง ไปใช้ลูกไปใช้ ไหนไปใช้ลูกไปใช้ ฮะชวนแม่ไปใช้ มาลูก หลานสบายดีป้าลุงและ เออยิ้มหวานใช่ยิ้มหวานให้อยากไปนะ นี่เอาเพลงแม่สบายนี่เพลงแม่ โอ้ เอาจุ๊บกันมาเนี่ยจุ๊บกัน อี โอ้ยสั่งเลยจุ๊บได้ปิดปากไว้ โดยดู
มาม่า
โดย วันนี้มาแต่เวียกเพิ่น โอ้ยคือเพิ่นงอแงนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ แบบจักเป็นจังไดหรือเก่าเป็นคนล่าเริงเอิ้นพะดุ
ป๊า
ป้าป้าใช่ป้าป้านะ ใช่ เอิ้นหาแล้วด้วยค่ะ
ป๊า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  ป๊าป๊า
เอิ้นแม่ดูสิลูกเอิ้นแม่ดู เอิ้นแม่ดู แม่ เป็นแต่ป้าป้านะเอิ้นแม่ก่อน แม่ เอิ้นแม่ดู เฮ้ยมันแม่แบบบ่เอิ้นเอิ้นแต่ป้าป้า แม่ก็เอิ้นไล่อยู่บ่ล่ะเพิ่นอยากเอิ้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าชวนได้เพิ่นเดี๋ยวนี้หันไม่ได้เอิ้นป้าป้า น้อยหนึงแบบว่าเพิ่นอยากนอน เพิ่นอยากนอนเพิ่นอยากหยังก็เอิ้นป้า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  อาจจะอาบน้ำแล้วเพิ่นก็งอแง โอ้ยไหลขึ้นเทิงแล้วลูกบ่ขึ้นก็ยากน่ะฝนตกมันเปียกน่ะ เฮ้ยเฮ้ยกับเก๋ได้ลูกบอกป้าลุงดู น้ำผิงเห็นบอกกับเก๋ลูก เฮ้ย เฮ้ยนี่น่ะกับเก๋น่ะ น้ำผิงเห็นบ่ลูก เสือเสือ เพิ่นกินนมลายบ่ท้องเพิ่นนะ กินนมบดสองเต้าสามเต้าเมื่อกี้นี่โดยลูก เอิ้นแม่เอิ้นแม่เอิ้นแม่ป้าป้าใช่ป่ะนี่ ป้าป้า ไม่ได้ยอมคนง่ายๆ เอฟ ซี ว่าว่าระหว่างนั้นน้องน้ำผิงกับน้องบิวดี้นี่บ่ต้องถามมาไผสิดื้ออย่าขึ้นโอ้ยอ่ะจะอ่ะ อ่ะ ย่างหวานนี่ <laughs> เฮ้ยเฮ้ย อย่าขึ้นกับต๊อบ เออเบิ่งสิไทยเบิ่ง ใช้ลูกใช้ ตัวเจ้าของเลยไปเบิ่ง ใช้ใช้สนุกได้ลูกสนุกได้บอกป้าลุงหน่อย สนุกเด้ ฝนตกเมื่อกี้นี่ก็ตอบก็จนเปียกเบิด ใช้สนุกเลยลูก บอกป้าลุงดูเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยใช้รถไถเด้ตอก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  น้อยลูก ใช้ใช้ คอยเด้อลูกเด้อ ขับเบิ่งรถใหญ่เด้อ ตัวเจ้าของก็เป็นโอ้ย ใช้ เฮ้ยหนูลูกอย่าปั๊บอย่าเห็นโทรศัพท์แม่ก่อนนะ วันนี้มีบุมีอย่างหลายพ่อพี่น้องเลยมาแต่เวียกแต่งานกะ คืองานของสบุญต่อกับแม่นน้องน้ำผิง เนาะ ตอนเช้าก็ต้องตื่นแต่เช้าลุกหนึ่งข้าว ซักเครื่อง รอถ่าเพิ่นตื่นเพิ่นตื่นนะกะ ส่วนดากะเสียพอเพิ่นเอาถ่าเด้อลูกไปไทยอยากลงมาบ่มาฉันมา เอาเก็บไว้บ่เงือกไว้บ่ขนาดนี้เงือกไว้ ไม่ยาน <laughs> โอ้ยเฮ็ดสีหน้าสีตาลูก มาย่านแท้เพิ่นให้สบุญอันจับบันไดบัดเฮาจับมาเฮ็ดญาติเนาะเฮ็ดเฮ็ดญาติ โอ้โดยโดยบ่อาอาดูอาอะ อะ เจ้าอย่าตัวเจ้าของลูกแม่บ่ได้บ่ได้แม่บ่ได้ตัวเจ้าเจ้าตัวเจ้าของเจ้าเฮ็ด เฮ้ย ไป พุ่นน่ะไผมาน่ะพุ่นน่ะเอ้ยเต้ามาที่ใส่ก็นำพุ่นน่ะเสือขาวเป็ดๆพุ่นน่ะ ห่านมาแต่ลำหน้าว่ะ ไอ้เต้ามาแต่ลำหน้าพุ่นน่ะพุ่นน่ะเสือขาวเป็ดพุ่นน่ะ บ่ได้อยู่เฮือนอาสิมาแต่เวียก โอ้ โอ้เฮ้ยเต้าได้ลูกเฮ้ยเต้าได้สบายดีเอ้ยเต้าเฮ้ยลูกมาแต่ลำหน้าบ่เฮ้ยลูก ส่งหา โอ้ทางน้องสาวเต้าเพิ่นไปลำหน้า บ๊ายบายลูกบ๊ายบายเอ้ยดูบ๊ายบายเอ้ยไปดูไว้ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บไปดูไว้ เฮ้ย ยันเออไปไปลำหน้าซอยตุ๊กบ่ จ้างบ่ได้ไปช่วยซื้อ เออ โอ้ทั้งน้องสาวผู้คนสติบดีตอนเมื่อก่อนนะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็ดีขึ้นหลายแล้วเนาะ งานว่าเป็นเข่าไอ้พระเจ้า ขึ้นเป็นถือเพิ่นได้ช่วงเช้า โดยลูกโดย ใช้ลูกใช้กับเก้บ่ลูกบ่ กับเก้บ่อีหล่าเห็นกับเก้อยู่ใช้ลูกบอกป้าลุงลูก จะลงมาก็เจ้าสิตกนี่เป็นเป็นจะเป็นเด็กน้อยที่บอกกระโดดโคมสูงเตียงมังนอนนี่ <laughs> เพิ่นสิ เด็กน้อยบางคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสิย่าน โดยมาลูกมามามาหาแม่มาลูกมา ป้าป้าแม่อุ้มมาลูกป้า อ่าลูกมามามา โดยโดยโดยโอ้ย ลูกสาวนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมากเนี่ย ข้างเป็นแรงอยู่กินนมลายเห็นบ่ อุ้ย โดยดูให้ต้นไม้ป่าป่าจะได้ลูกต้นไม้ป่าป่าปลูกกันชื่นนะบ่ บ่ค่อยมีเวลาดูแลเฮ้ยพี่น้องเอ้ยต้นไม้เพิ่นกะ นุ้ย <laughs> หล่าเห็นไผเมื่อกี้หล่าเห็นไอ้เต้าบ่ลูกบ่ ฝนลงเม็ดอีกแล้วฝนตกเบิดมื้อแล้วมื้อนี้เบิ่งหน้าเฮือนของเฮาเพื่อนพี่น้องเลยทางสบุนสิเปลี่ยนเป็นกล้องดังแป๊ะโอ้ โหหน้าเฮือน เปื้อนแห้งขนาด ฝนตกดิน เบิดมือมันนี่กะ ให้ดุใช้ บ่ไปลูกบ่ออกไปแล้วฝนตกเพิ่นอยากออกหน้าบ้าน เบิ่ง ดียังบ่ได้เห็นประตูเด็กนี่ถ้าว่าเห็นประตูเด็กนี่พอแห้งสิดูแลน้องน้ำผิงเนี่ย มีแต่อยากออกไปนอก สี่ไป อยากไปหาเอ้ยบิว เพราะเพิ่นได้ขี่รถน้ำเอ้ยบิวตลอด โน้ยลูก โอ้ยได้น้ำท่วมเข้าประตูเลย อืม ทางไป เส้นทางออกไปตลาดเซโนเพื่อนของบอดี้ เนาะ หน้าบ้านของสวุน ก็มี ช่วงนี้เวลาฝนตกนี่เป็นคุมเบิดทุกเด้งเลย โดยดกโดยใช้กับเก้ได้ลูกนะกับเก้น่ะเห็นบ่กับเก้หลายเห็นบ่กับเก้ หืม น้องน้ำผิงเห็นกับเก้อยู่ใช่ลูกนี่น่ะเห็นบ่ล่ะพูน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  พูนพูนกับเก้พูพู พิงพู เห็นไหมวะเห็นนะ เห็นนะ เห็นแล้วเห็นแล้ว หน้าผากคนนั้นเป็นห้อยนี่กันเนาะน้องบีเอ็มน้องบีเอ็มขูดเพิ่น ว้ายอยากได้กับเก้ไม่เอาให้บ่ได้เด้อลูก ไม่เอาให้บ่ได้ดอก ไหน หนึ่งปีหนึ่งเดือนกับหามือน้องน้ำพิง ดื้อเลยพี่น้องเลย ไปก็เลยบิวกับบ่ได้เฮ็ดหยังโอ้ยโน้ยแม่มบ่ลูกบ่ ใช้ ไปกินข้าวบ่ หึ ท้องแน่นเต้นอยู่ หลากินนมหลายหลาจะกินอยู่บ่ข้าวนะ หาเสือเออนะ ฮะ ฮัลโหล มี เอฟ ซี เพิ่นได้ทักมาอยู่เนาะระวังมาแต่เวียกเห็นสบุญเฮ็ดหยังต่อเพิ่นว่า นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้โดยเอาบ่ลูกเอาบ่หมากนี่เอาบ่ นี่อ่ะ เอาบ่ หนาบ่ลูกบ่ อืม นี่แหละเวียกของเฮา จากมาที่ทำคลิปการช่วยเหลือมาแล้วก็แม่น คนนี้เลยหัวหน้าใหญ่ข่อยเลยเดี๋ยวนี้เฮ็ดงานอยู่ซุมื้อนี่ ลำบากฝนตกฝนดินอดทนกับย้อน นี่แหละหัวหน้าใหญ่เลยแหละนี่ หัวหน้าคนเดียวเลยทุจ้าก่อน ทุจ้าไหม ยิ้มหวานยิ้มหวานกันซะโอ้ย <laughs> อยากอ่านมือแม่เลย <laughs> อยากอะไรได้บัดหัว มีคนรับเลี้ยงอยู่บ่น้ำผิงกี่ดื้อนี่บ่ มาแกะ บ่กินเป็นยังดุมันหมิ่นแน่ดุ ยิ้มบานยิ้มบาน <laughs> ยอมได้ยิ้มบานกับป้าป้าเอ้ย มันได้อันนี่แหละ มาดูมา อืมใช้ลูกใช้กับเก๋บ่ลูกบ่อุ้ยใช้บอกป้าลุงในหลายเห็นกับเก๋ใช่น่ะ
ปีได้มาหรือบ่
ใช้ ไปเลาะเบิ่งต้นไม้ป้าป้า เฮ็ดกินนี่แบบนี้ อ่ะ มีกระถินเอามาแต่เคลื่อนน้องบิวดี้ ขายลูก กินได้เด้อ มินปากแล้วลูก อืม ขาย เอฟ ซี ถามมาอยู่เนาะเวลาเป็นไพ่เรียกน้องน้ำผิงตอนนี้ ระวังแม่แม่ของสบุญเพิ่นดำหน้าแล้วแล้วเพิ่นก็มาเอาน้องน้ำผิงบางทีกระทั่งเสาเย็นเพิ่นเอาควบกันกับน้องบีเอ็มเลยแต่ก็มีหลานมาซอย แต่ช่วงนี้ก็มีแม่เพิ่นได้ดำหน้าก็ยังไม่ได้บ่ได้เอาไปปะไว้น้ำป้า นอกจากแม่บ่ว่างก็สิได้เอาไปไว้น้ำป้าเอื้อยของบ่ทองมีเพื่อพี่น้องเลยเพิ่นก็ รับเลี้ยงให้เนาะ ทั้งพี่น้องก็หลายคนเพิ่นก็รับ โดยโด แต่ว่าบูไว้เราคนบ่ดื้อเอานี่ก็โอ้ยความดื้อของเพิ่นนี่ ดื้อ ผมบ่ได้ใจก็กรีดเลย แม่นบ่ลูกแม่นบ่ <laughs> ยิ้มหวานยิ้มหวานเด้อยิ้มหวานเด้อ บ่ยิ้มบ่บ่ยิ้มบ่ใช่ป้าป่าเจ้าได้ใช่ป้าป่าเจ้าได้สิบอกป้าลุงดูใส่ เฮ้ย อ่ะเอิ้นก่อนเอิ้นก่อนหนึ่งสองสาม เอ้ย บ่แม่เชียวไห้แม่เชียวไห้นับนับหนึ่งถึงสามอีหล่ะเอิ้นเด้อหนึ่งสองสาม ป้าป้าเอิ้นก่อน บ่ยอม อืม
ป๊าป๊า
หนึ่งสองสาม เออดู เนี่ยเวลาเขาบอกนะไม่ได้เอิ้นหรอกเนี่ย เอาเอิ้นมานี่เอิ้นมานี่ มาจับเจือ มาจับเจือดุป๊าป๊า เมียหาย หนึ่งสองสาม ป๊าป๊า ป๊าป๊าก่อน ใช่ป๊าป๊าจะได้บอกปลาดุงนู่นใช่ป๊าป๊าจะนะ น้องปริชน เนี่ย <laughs> ความมึนของเพิ่นความดื้อโอ้ดื้อ จำบ่ได้ใจนี่ก็สิบ่ยอมเฮาหรอก ใช่ลูกใช่ พอนะลูกเด้อพอเด้อบัดนี้เด้อป๋าหายเด้อ ไป อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้พี่น้องเอ้ยคนก็ตกเบิดมือมานี่ไปเวียกก็ไปยาก ไปเส้นทางอะไรที่ว่ามันโหดก็ ไปเข่าบ่ได้ไปฮอดครึ่งทางก็ได้กลับมาเนาะมื้อนี้ฝนตกแห้ง หมู่บ้านอื่นก็แห้งแห้ง มาบ้านเฮาก็แห้ง มื้อนี้ สิดินบ่ชงสามมื้อพุ่นบ่จักถ้าฝนตกดินแบบนี้ไปถ่ายคลิปก็ลำบากเนาะยากเลยพี่น้องเอ้ย รถกะค่า ถือประสบไปว่ารถค่ามีคนหลายกับใครอยู่ถ้าแบบว่าถือรถค่าแบบ บ่มีคนน่ะมีแต่สองคนผัวเมียนี่จักเฮ็ดจังไดคือสบุญนี่ก็ขับรถบ่เป็นใช่ว่าต้องมีลงไปอยู่ก็เนาะสิให้สบุญอยู่คนเดียวก็สิบ่ไปหรอกสิบ่เคลื่อนไปฮอดไสพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สิลำบากตอนนี้ช่วงหน้าฝนนี่ยิ่งไปทางเฮือนบ้านของเอ้ยบรรตาช่วงหน้านี่สิไปบ่ได้เลย โดยก็คือสิฮู้กันแหละถ้ามันเป็นติดทางติดกับคลองเนาะ ก็ยากพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย ให้ลูกอ่าพ่อพ่ออ่อนเพลงเสด็จบรรณาให้ไอ้ ปลาลุงเบิ่งดูอ่ะชี้มือดูหาชี้มือดูชี้มือ โอ้เศร้าเลยบ้านนา <laughs> ยอม ไอ้ โดยป้าน้องน้ำพิงมานี่สบายดีป้าลุงเนาะลูกเนาะ ให้ป้าลุงเห็นน้องน้ำพิงลายแล้วเดี๋ยวป้าลุงสิเบื่อน้องน้ำพิงตาตีบนี่ คนดื้อนี่เนาะลูกเนาะโดยลูกเบิดแล้ว เบิดแล้ว โดยอีหล่าใหญ่บ่ลูกบ่ ทูจ้าก่อน ยิ้มหวาน <laughs> โดย ก็โอเคสำหรับคลิปนี้พ่อแม่พี่น้องเลยต้องขอบคุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีที่เข้ามาชมคลิปเด้อแล้วก็ขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี น้องน้ำผิงเด้อที่เข้ามาติดตาม ตั้งแต่ต้นจนจบเนาะโดยเข้ามาเป็นกำลังใจให้ทั้งสองแม่น้องน้ำพิงโดย ป้าสำหรับคลิปนี้ทั้งแม่น้องน้ำพิงกับน้องพิงตาตีบก็จะได้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนพ่อแม่พี่น้องเลยขอกล่าวว่าสบายดีสบายดี ยิ้มหวานมาเนี่ยยิ้มหวานป้าลุง ยิ้มหวานป้าลุงก่อน นี่ บาย โอ้ยบ่ไหวตีหน้าเจ้าของเฮ้ยโดดไปแล้วให้พี่น้องไว้พอกันคลิปหน้าเด้อ